เผยชีวิตหน่อยบุษกรบอกเลิกเคนธีรเดช เราอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วสบายใจ เราเป็นตัวเองได้ ไม่ต้องประดิษฐ์มาก เพราะเราเป็นคนง่ายๆ เราเป็นแบบนี้ได้เลย ก็ไม่รู้ คิดเอาเองว่าเขาคงรับเราได้ ตอนนั้นอายุ 23 ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่จริงใจกับเขานะ หน่อยเผยบ้างว่าเรา30แล้วตอนนั้น เราต้องหาความมั่นคงในชีวิตแล้ว เราจะมาวัยรุ่นวัยรุ่น จะลอยไปลอยมาคบกับคนไปทั่วเราก็ไม่อยากมีวันหนึ่งบอกเลิกด้วยนะ หน่อยบอกเลิกเคน เราจะไม่คบกันต่อไป ไปบอกเขาว่าเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้ว เราเป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้อนาคตจะยังไง คบกันปีหนึ่งเธอมาบอกเลิกฉันกลางคัน หรือปีที่สองเธอมาบอกเลิกฉัน เป็นพี่น้องกันดีกว่า เขาก็บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้น ถ้าจะเลิกให้เลิกที่เขาไม่ดี อย่ามาเลิกเพราะว่ามันจะไปต่อไม่ได้ ให้โอกาสเขาหน่อยเคนเล่าบ้างว่าวันนั้นเขาพูดเรื่องอายุ เหตุผลเรื่องวัย เลยบอกไปว่าไม่ได้เป็นไร แต่อย่าเลิกกันเพราะอายุ ถ้าจะเลิกให้เลิกเพราะเขาเป็นคนไม่ดี ถ้าจะเลิกให้เลิกเพราะเป็นคนไม่ดี ทำอะไรที่เขาไม่ชอบ จะเลิกเพราะเราอายุต่างกันมันไร้เหตุผล บอกเขาแบบนี้ ก็บอกให้ดูกันไป คบกันไปแบบนี้แหละปัจจุบันทั้งคู่ก็รักกันดี และแม้จะไม่ได้เห็นงานเบื้องหน้ากันมากนัก สำหรับคู่รักผู้จัดละครอย่างหน่อยบุษกร และพระเอกตลอดกาลอย่างเคนธีรเดช วันนี้เราจะพามาชมบ้านเคนหน่อย อัปเดตบ้านหลังใหม่สร้างเป็นรูปร่างแล้ว อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆ บ้านวงพัวพันตอนนี้ ลูกชายทั้งสอง น้องคุณน้องจุน ก็เริ่มโตกันหมดแล้ว แล้วลูกๆก็สนิทกับพ่อแม่มาก ทั้งเคนธีรเดชกับภรรยา หน่อยบุษกร ยิ่งช่วงนี้ก็จะเห็นพ่อแม่ลูกอยู่บ้านทำกิจกรรมด้วยกัน เรียกว่ามีพื้นที่สีเขียวต้นไม้ใหญ่รอบบ้าน แล้วยังมีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆด้วย